ครับ ก็คือเป็น ไข่ snowman ไข่ snowman แล้วฟักได้เลยใช่ไหมอ๋อฟักได้เลยนะ <laughs> เรากดฟักเองได้เลยนะ ดูครับวิธีการกกไข่ของเกมนี้นะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ เหมือนยังไม่ตื่นนอนอ่ะ คุณได้ snowman มาแล้ว มีท่า Ice Crystal Freeze แล้วก็ Ice Spike นะ โอเคก็เป็นท่าน้ำแข็งหมดเลยนะ ส่วนชื่อขี้เกียจตั้งนะ <laughs> เอาไว้เกมเต็มคอยตั้งก็ได้ เรามี2ตัวละครแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้ skill ไม่ได้ทั้งคู่นะคงต้อง เลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี เราหาของเพิ่มดีกว่า ตอนนี้เราเริ่มรู้สึกมีพลังงานแบบเต็มเปี่ยม มาขุดหินแล้วก็ตัดต้นไม้กัน โอ้ตีจนเหนื่อย ตีจนเหนื่อยแล้วนะ โอเค